กำลังขุดพญาจงอางจ้า นี่พี่ยอดกับนาแตนช่วยขุดค่ะพี่น้องค่ะ เร่ง เร่งกับวิดีโอเลย นาแตนช่วยขุด พี่ยอดช่วยคนอุ้ยช่วยช่วยดังเพ นี่ด่างด่างนะโอ้ตรงนี้มันสวยกัน มันสวยทุกต้นเลยค่ะ สวยจนอดใจไม่ไหว น้าแตนมาช่วยขุดนะคะ พี่ยอดช่วยขุดโอ้ย มันสวยทั้งนั้นเลยมันสวยทั้งสวน ต้นนี้ลายหินอ่อนอีกแล้วให้หลวงพี่โดโด โอ้ยมุมนี้สวยสวยพี่ นี่พี่ยอดมาช่วยขุดกับ พี่เดียว พี่โจอยู่ข้างใน อยู่ข้างในนู้น บันทึกบันทึกบันทึกความทรงจำ มา อัญเชิญพญาจงอาง ไป เข้าเมือง จากสวนเข้าเมืองพี่โจ <laughs> เยอะมาก อยู่ในป่ายางค่ะบ้านคนเครียว พญาจงอาง มีแต่สวยๆเลือกเอาแต่ต้นงามๆงามๆนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เอ็นดูกันแหละพอตัดออกมาเขาก็นอน โอ้ยต้นนี้ลายสวยมาก ด่างสวยค่ะ ได้ ทำไมไม่ให้ติดดินมา
นี่มันติดยากนะ
ไม่ตายไม่ตาย ต้นนี้สวยมากเลยขุดให้หน่อย แต่ที่หน้าแดนก็งามทั้ง คือถ้าเดินดูแล้ว
สวยทุกต้น
มันทนไม่ได้คือต้องขุดทุกต้นเพราะมันสวยทุกต้น นี่ต้นนี้ก็สวย ต้องเบรกการขุดเดี๋ยวกูจะตกรถไม่ไหว ต้นนี้สวยมาก ลายลายสวย โอ้โห โอ้โห แล้วจะขนไปใหญ่อย่างไร โอ้ เห็นต้นนี้แล้วไม่ขุดไม่ได้นะ ต้นนี้ต้องขุดเลยนะ สีทองผงอำไพ ใบใหญ่มาก มาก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 จริงๆ สวัสดีค่ะ